ส่วนอีกหนึ่งบุญค่ะเดี๋ยวอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้มารวมบุญด้วยกันจะได้เป็นการสร้างความสุขรวมบุญด้วยกันต่อไปเกิดชาติหน้า
เออ จะได้พบกันลาว
ถูกต้อง <laughs> อีกหนึ่งบุญค่ะขอเชิญผู้มีจิตศรัทธารวมเป็นเจ้าภาพกฐินกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะที่วัดบางเขียดตำบลบางเขียดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพื่อจะได้สมทบทุนสร้างอาศาลาอเนกประสงค์ แล้วก็ทำนุบำรุงศาสนสถานต่างๆ ภายในวัดค่ะ โดยสามารถรวมสมทบทุนได้ที่บัญชีหน่วยงานสวัสดิการสาขาศูนย์ประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลาเลขที่บัญชีขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งขีดสามสองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ขีดหนึ่งนั่นเองค่ะจะรวมด้วยช่วยกันคนละฮีดคนละหุยแต่หากว่ารวมรวมกันแล้ว
<laughs> ใช่แล้ว
มันก็สามารถเป็นเงินก้อนใหญ่ที่สามารถเอาไปทำนุบำรุงศาสนสถานเออได้เหมือนกัน
อืม ใช่แล้วนะครับรวมถึงการที่ทำบุญในครั้งนี้เราจะได้บุญยิ่งๆขึ้นไปเพราะว่าชาวบ้านวัดเอ้ยใกล้บ้านไปบ้านมานักท่องเที่ยวจะได้ใช้ประโยชน์จากศาลานี่ประสงค์เตนีการรวมถึงใครที่ไม่ได้บัตรคิงครับที่ทำบุญก่อนเลยทำบุญพ้นบุญจะได้ส่งให้เรานี่ได้บัตรคิงครับแต่ยังเหลืออยู่
ค่ะ อ่ะ <laughs> ได้ไหม เออได้บัตรกินครับ <laughs> โอ้โหได้เหมือนกันนะโอ้โห
แอดวานไปกันนั่นเลย
โอ้บุญเนี่ยมันอานิสงส์ได้เยอะนะ
ใช่แล้วนะซึ่งก็เป็นการกฐินของกรมประชาสัมพันธ์กันนะครับปีนี้ก็เลยโชคดีมากเตมาลงจากจังหวัดสงขลานะครับใครมีโอกาสก็ไปรวมบุญกันได้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง วันอาทิตย์ที่ยี่สิบตุลาคมนี้นั่นเองนะคะที่วัดบางเขียดตำบลบางเขียดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ